สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์3926 ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องเด่นวันนี้ค่ะ Pick a Card ดวงรายวันประจำวันที่ 10 พฤษภาคม 2564 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคำทำนายของรายวันของวันที่ 10 พฤษภาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ เรามีไพ่เลือกทั้งหมด 3 กองค่ะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 นะคะ ตั้งจิตเป็นสมาธิแล้วพอสไว้ได้เลยเรามาฟังคำทำนายกันนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ฟังเป็นแนวทางเฉยๆค่ะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาติดตามอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์นะคะสำหรับแฟนช่องที่ติดตามอยู่แล้วขอบคุณจริงๆค่ะฝากรบกวนเช็คนิดนึงนะคะ ว่าได้กดกระดิ่งไว้แล้วหรือยังถ้ากดแล้วต้องขอบพระคุณมากๆค่ะสำคัญสุดเลยช่วยแชร์ด้วยนะคะ เป็นวิทยาทานค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามา ฟังคำทำนายกันนะคะว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ค่ะพอสไว้แล้วมาฟังคำทำนายกันนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่ 1 นะคะ ไพ่ของคุณวันนี้คือ 2 ถ้วยค่ะ The Empress ค่ะ 4 ดาบนะคะ 7 ดาบค่ะ แล้วก็ Wheel of Fortune ค่ะ ต้องพูดแบบนี้ค่ะ วันนี้คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงเสียเป็นส่วนใหญ่นะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุมากกว่า เพื่อนร่วมงานที่อายุมากกว่า หรือหัวหน้างานที่อายุมากกว่านะคะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในครอบครัวของคุณ หรือคนที่อยู่รอบตัวคุณที่เป็นลักษณะของคนที่เป็นผู้หญิงค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ วันนี้การช่วยเหลือของเขาอาจจะมีคำพูด หรืออาจจะมีการกระทำอะไรบางอย่างที่มาเหมือนกับเปิดหรือไขข้อข้องใจหรือแก้ไขปัญหาติดคำติดขัด ความติดขัดที่คุณมีอยู่ หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะช่วยปลดล็อกคุณและทำให้คุณมีความรู้สึกว่า หาทางออกหรือว่าสามารถที่จะแบบเดินต่อไปได้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้มาในรูปแบบของการเป็นปกตินะ แต่อาจจะมาลักษณะเหมือนกับว่าเป็นลักษณะเรื่องเล่า เป็นนิยาม เป็นนิทาน หรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่แบบไม่ได้ชัดเจนเป็นการเปรียบเทียบในลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้ผู้หญิงจะมีพลังนะคะ จะเป็นพลังผู้หญิงที่มาช่วยคุณให้แก้ไขปัญหา หรือว่ามีทางออกหรือว่าสามารถเปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆ ไปได้แน่นอนค่ะ วันนี้คนที่เลือกไพ่ในกองที่1นะคะ ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพในเรื่องของข้อกระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นนะคะ แล้วก็ระบบลำไส้กระเพาะอาหารอาจจะมีภาวะของอาการปวดปวดเป็นเป็นหายหายนะคะ ใครก็แล้วแต่ในวันนี้ค่ะ ที่มีปัญหาตามหัวข้อที่พูดมาทั้งหมดนะคะ วันนี้ต้องดูแลตัวเองในเรื่องของการเดินทางหรือในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ อาจจะเป็นลักษณะว่าเหมือนกับเพิ่งเริ่มเป็นอยู่ดีก็จี๊ดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนท่านั่งเปลี่ยนอิริยาบถบ้างนะคะสำคัญสุดเลยก็คือว่าอาจจะต้องเปลี่ยนลักษณะเรื่องของการพักผ่อนให้เป็นเวลาค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การงานธุรกิจของคุณไปได้เรื่อยๆ ไปได้ดีๆค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าจะมีการซิกแซกในเรื่องของความช่วยเหลือนะคะ ของคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า ดังนั้นในวันนี้ถือว่าโอเคเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คนค้าคนขายหรือใครที่ทำอาชีพ ที่เกี่ยวกับลักษณะต้องติดต่อประสานงานกับผู้คนนะคะ วันนี้ก็มีทริคเล็กน้อยก็คือลักษณะของการมัดใจนะคะ หรือว่ามีรอยยิ้ม หรือว่ามีความเป็นมิตรให้ คุณจะได้รับข่าวดีได้รับการช่วยเหลือกลับตอบกลับมา แน่นอนค่ะว่าถ้าเป็นเรื่องของการค้าขายยอดก็จะปังไปด้วยค่ะ เอาละค่ะ ส่งกำลังใจให้กับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ สู้ๆค่ะ รอยยิ้มนะคะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่ในกองที่2นะคะ คุณได้ไพ่10ถ้วยค่ะ Death ค่ะ8ถ้วยค่ะ The Sun ค่ะ แล้วก็ Judgment ค่ะ โอ้โห อันแรกเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าวันนี้คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เจ้าที่เจ้าทางจะช่วยคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยคุณนะคะ วันนี้ค่ะ การบอกเล่า 90 หรือการขอนะคะ เป็นเรื่องสำคัญสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2มากเลยค่ะ ไม่ว่าจะทำอะไรการอธิษฐานนะคะ การแผ่เมตตา การส่งจิตระลึกถึงท่าน วันนี้ค่ะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อาจจะเป็นเรื่องของการที่บอกว่าต้องท้าทายความสามารถ แต่สุดท้ายแล้วคุณจะสามารถทำได้ ขอให้คุณมีความมั่นใจนะคะ และปลดปล่อยศักยภาพที่ตัวคุณมีออกมา วันนี้การจะพูดความจริง หรือการจะพูดเรื่องจริงอะไรบางสิ่งบางอย่างต้องไตร่ตรองและใช้วิจารณญาณนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แต่คุณอาจจะตายเพราะความจริงได้นะคะ เพราะว่าวันนี้อาจจะต้องแบบว่าอาจจะคุยกันจะคุยกับใคร หรือการจะพูดอะไรกับใครที่เป็นเรื่องราวที่แบบเป็นความจริงอะค่ะ ขอให้ไม่ใช่ไม่ให้พูดนะคะ แต่ว่าให้พูดแต่ว่าต้องใช้ สติปัญญาเล็กน้อย หรือว่าต้องใช้วาทศิลป์ในการที่จะพูดหรือการเกลี้ยกล่อมและปัญหาทุกอย่างมันจะแก้ไขและผ่านอุปสรรคไปได้ค่ะ วันนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมติใครที่เลือกไพ่ในกองนี้กองที่2นะคะ แล้วทำงานที่อยู่ที่บ้านย้ำว่าอยู่ที่บ้านนะคะ วันนี้ค่ะอาจจะมีการสักการะเจ้าที่เจ้าทางนะคะ หรือว่าขอให้ท่านช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนที่อยู่ในบ้านได้ค่ะ มีโอกาสนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะในวันนี้ถ้าเกิดสมมุติว่า คนที่อยู่ในบ้านหลาย ๆ คน หรือว่าใครที่อยู่ในบ้านหลาย ๆ คนมีภารกิจสำคัญอะไรที่ต้องทำนะคะ เทพเทวาและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดจนเจ้าที่เจ้าทางค่ะจะปกปักรักษาและก็จะช่วย แต่พลังไพ่ขึ้นมาชัดเจนในเรื่องของการเจรจา ซึ่งการเรียนเจรจาในตรงนี้นะคะ แม่หมอจะบอกว่าถ้าเกิดในบ้านนะคะมีเรื่องอะไรบางอย่างต้องเคลียร์กันหรือต้องคุยกัน หรือว่าต้องปรับความเข้าใจกัน ความจริงเป็นสิ่งไม่ตายนะคะ แต่เราจะตายเพราะความจริง และบางทีความจริงอาจจะเป็นเหมือนกับสิ่งที่เข้าไปกระทบ หรือว่าไปตกอยู่ในความรู้สึกของคนที่เราพูดด้วย ดังนั้นอะไรก็แล้วแต่อารมณ์อร่วยแล้วค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยดีขึ้นแน่นอนค่ะ ส่งกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ในกองที่ 3 นะคะ คุณได้ Ace of Cups ค่ะ The Wheel ค่ะ3ถ้วยค่ะ The Lover นะคะ แล้วก็4ไม้เท้าค่ะ ต้องบอกงี้ค่ะ วันนี้เป็นวันดี ถือว่าเป็นแบบเขาเรียกชะตาพลิกค่ะ <laughs> เป็นจังหวะดีๆที่เข้ามา มีเรื่องราวดีๆ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหลายสิ่ง มีคนรัก มีคนเมตตา ได้รับความรัก ได้รับความรู้สึกว่าแบบมีคนรักเรา มีคนห่วงใยเรา มีคนแบบส่งกำลังใจให้กับเรา แล้วก็เป็นวันที่เรารู้สึกว่าเราอิ่มเอมจากหัวใจข้างในของเรา แล้วเราก็ส่งต่อให้คนอื่นกลับไปเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้เราจะทำอะไร เรารู้สึกว่าเรามีความสำเร็จ เรามีความมั่นใจ เรารู้สึกว่าวันนี้เป็นวันดีของเรา เป็นวันที่เรารู้สึกว่ากินก็อิ่มนอนก็หลับทำงานก็ happy อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถือวันนี้เป็นวันแห่งพลังงานดีมากๆเลยค่ะ ก็ได้รับพลังงานดีๆอะไรแล้วก็ส่งต่อให้พลังงานดีๆนี้กลับไปกับคนรอบข้างบ้างนะคะ จะได้เป็นพลังงานดีๆทั่วๆหน้ากัน แล้วก็ถ้ามองจากมุมมองของแม่หมอในวันนี้นะคะแม่หมอจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่มันเหมือนกับว่ามัน นอกจากจิตใจคุณมีความสุขแล้วอะมันเกิดจากเหมือนกับว่าคุณอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนของดวงชะตาอะไรบางสิ่งบางอย่างพลังงานภายในของคุณที่มันกลับมาพลิกฟื้นและกลับมามีพลังมากขึ้นจดจำความรู้สึกจดจำเวลาตรงนี้เอาไว้นะคะแล้วก็ใช้เวลานี้ค่ะเป็นพลังในการก้าวเดินต่อไปในวันอื่นของสัปดาห์นะคะโอเคเลยค่ะคนที่เลือกไพ่ในกองที่3วันนี้เป็นวันแห่งความสุขความสมหวังความสำเร็จแล้วก็เป็นวันแห่งความมงคลของคุณแน่นอนค่ะ